สวัสดีครับ กระผมน้องฟอร์จูนทาวน์วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ LED Movement ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ของอาคารฟอร์จูนทาวน์ภายใต้การบริหารงานของบริษัท CP Land จำกัดครับ แต่ก่อนอื่นกระผมจะขอแนะนำให้ทุกท่าน รู้จักความเป็นมาของโครงการนี้ก่อนนะครับ
โครงการปรับปรุงอาคาร Fortune Town นะครับแนวความคิดว่าจะปรับปรุงอาคารเนื่องจากว่าอาคารใช้มาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดว่า จะปรับปรุงให้ทันสมัยนะฮะแล้วก็ประกอบกับถนนรัชดาภิเษกเนี่ยในช่วงที่หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็มีห้างต่างๆมาเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับ ก็เลย มีนโยบายจากทางผู้บริหารของทาง CP Land นะครับก็ให้ วางแผนที่จะปรับปรุงอาคาร Fortune Town ตลอดทั้งอาคารนะฮะ แล้วก็ ให้มีแนวความคิดว่าทำยังไงให้ตึกของเราเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นตึกที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำทางด้าน IT จริงๆแล้ว การปรับปรุงอาคารเนี่ยเราทำมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยในปี 2541 หลังจากที่เราซื้ออาคารมาจากทางเจ้าของเดิมนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยมาปรับปรุงอีกครั้งที่2เนี่ยในประมาณปี 2547 นะครับ ซึ่งตอนนั้นถ้าทุกท่านจำได้เนี่ยก็จะเห็นภาพอาคารเก่าเป็นรูปกากบาทและมีสีม่วงนะครับ พอใช้งานไปได้ 7-8 ปีก็เริ่มทรุดโทรมตามสภาพนะครับ ก็เลยปรับปรุงอาคารเป็น อย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็ เป็นแนว NIT แล้วก็ประกอบด้วยไฟ LED ที่มีความยาวเขาเรียกว่าเป็น LED movement ที่ยาวที่สุดในประเทศนะครับ ที่เราเลือกว่าต้องเป็นระบบ LED movement เนี่ยนะครับก็เพื่อ ให้ส่งเสริมในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า LED เนี่ยมันสามารถ ที่จะโปรแกรมไฟให้มีลักษณะต่างๆ ได้ ให้สามารถวิ่งไปวิ่งมาเป็น มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งหลอดธรรมดาเนี่ย ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็หลอดธรรมดาเนี่ยก็จะกินไฟมากกว่านี้นะครับสำหรับการลงทุนในเรื่องของ ระบบไฟ LED movement ตัวนี้นะครับเราลงทุนไปประมาณ 10 ล้านบาท สามารถที่จะเปลี่ยนเฉดต่างๆเนี่ยได้นับล้านสีนะครับ แล้วก็ที่เป็น LED movement เนี่ยทำให้ตึกของเราเป็นเหมือนระบบดิจิตอลนะครับทำให้มีการวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่อยู่นิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ตึกเนี่ยดูสว่างไสวแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่มมูลค่าของการเช่าของเราเนี่ยต่อพื้นที่เนี่ยได้เพิ่มขึ้น
ที่มาและแนวคิดของการออกแบบ คือต้องการปรับปรุงภาพลักษณ์ของอาคาร โดยใช้เทคโนโลยีและวัสดุที่คำนึงถึงการอนุรักษ์พลังงาน สถาปัตยกรรม การบริหารอาคาร และการตลาด
ในด้านวัสดุที่เราเลือกใช้สำหรับการปรับปรุงครั้งนี้นะครับ เราก็เลือกใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับผสมกับกระจกลามิเนตตัดแสงนะครับเราจะเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับ กระจกตัดแสงเนี่ยจะทำให้ลดความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ตัวอาคารได้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เปลืองเรื่องแอร์เรื่องเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราสามารถจะ control อุณหภูมิให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการได้ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความสูญเสียพลังงานมากนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยก็สามารถจะเขาเรียกว่าเป็นระบบ self cleaning นะครับ สามารถที่จะล้างทำความสะอาดตัวเองได้ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยวัสดุพวกนี้นะครับก็จะล้างชำระล้างตัวเองได้นะครับ
ระบบการควบคุม LED ที่ใช้สำหรับอาคาร Fortune Town นั้น ควบคุม 9 part ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุม Data ที่จะส่งไปที่ LED หลอดไฟ LED รุ่นที่อาคาร Fortune ใช้คือ Synnex LED Tube RGB ส่วนระบบจ่ายไฟฟ้า ควบคุมด้วยระบบ Cripsel C-Bus System คือระบบควบคุมการเปิดปิดไฟแสงสว่างอัตโนมัติ ช่วยในเรื่องการจัดการการใช้พลังงาน โดยใช้อุปกรณ์หน้าจอทัชสกรีนในการสั่งการควบคุม
ในส่วนของโปรแกรม LED Facade Lighting นะครับ การทำงานจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับ ในส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยที่เราเลือกเข้ามาใช้งานก็คือโปรแกรม Madrid ซึ่งพัฒนาโดยวิศวกรชาวเยอรมัน ในส่วนที่ 2 ก็คือตัว Data Gate ตัว Data Gate เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่กระจายสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่หลอดไฟนะครับ เพื่อให้แสดงผลลัพธ์ได้ทันที และสุดท้ายก็คือการเลือกหลอด LED ที่สู่หน้างาน ในส่วนนี้เราติดตั้งหน้างานทั้งหมดประมาณ 1,200 กว่าหลอดนะครับ เพื่อให้แสดงผลลัพธ์ออกมาสู่หน้างานทั้งหมดนะครับ
ความโดดเด่นของผลงาน ในยามค่ำคืน มีไฟตกแต่ง LED ซึ่งสามารถผสมสีได้นับพัน สีวิ่งเคลื่อนไหวไปมาตามแต่ที่เราจะตั้งโปรแกรม เรียกได้ว่าเป็น LED Movement ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทำให้อาคารดูมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาและประหยัดพลังงานด้วย อีกทั้งยังสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับตัวอาคาร สำหรับแนวคิดด้านการตลาดคือ เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ศูนย์กลางแห่งวิวัฒนาการเทคโนโลยีชั้นสูง จึงนำรูปแบบดิจิทัลมอลล์มาสร้างอัตลักษณ์ด้วยคอนเซปต์ iconic ที่ผสมผสานการเปลี่ยนแปลงสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ให้เกิดสถาปัตยกรรมทางดิจิทัล เสริมความโดดเด่นทางด้านรูปทรงของอาคารที่มีความยาวพิเศษในย่านศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ การแสดงไฟหน้าศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะที่นี่ที่เดียว การนำไฟมาเล่นกับโครงสร้างอาคารที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ด้วยการผสมสีจากไฟ LED การผสมสี RGB เล่นได้ถึง 16.7 ล้านสี จากไฟ 1,300 ท่อ สามารถสร้างบรรยากาศความสวยงาม สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า ผู้มาใช้บริการ ผู้ที่สัญจรไปมาบริเวณถนนพระราม 9 รัชดาภิเษกได้อย่างตื่นตาตื่นใจ ส่วนแสดงผล การเปลี่ยนสีของโคมไฟ LED เกิดจากการผสมสีระหว่างแม่สี ได้แก่สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน เช่น สีเหลืองเกิดจากสีเขียว 100% ผสมสีแดง 100% ระดับความสว่างของแต่ละสี มีความละเอียดในการเปลี่ยนสี สีละ 8 บิต หรือ 255 ระดับความเข้มแสง หากนำความละเอียดของแต่ละสีมาผสมกับไฟ LED สามารถแสดงรูปแบบการเปลี่ยนสีได้มากถึง 16.7 ล้านระดับสี แต่ไม่อาจสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ LED สร้างสรรค์ตึกทันสมัยดึงดูดใจลูกค้า มีดังนี้ 1. การประหยัดพลังงานเพื่อโลกสีเขียว ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและลดการใช้พลังงานไฟฟ้า คิดเป็นจำนวนเงิน 2.1 แสนบาทต่อปี เมื่อเปรียบเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์ 2. ต้นทุนการบริหารอาคาร การใช้เทคโนโลยี LED เป็นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ลดต้นทุนค่าบำรุงรักษา ง่ายต่อการบริหารจัดการ การสร้างมูลค่าเพิ่มของการใช้ประโยชน์พื้นที่จัดกิจกรรม เช่น บริการพื้นที่จัดงานเปิดตัวสินค้า งานแนะนำสินค้า และมินิคอนเสิร์ต ประโยชน์ต่อองค์กร ได้แก่ เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน นำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม ทีมงานทั้งฝ่ายโครงการ ฝ่ายวิศวกรรม ฝ่ายบริหารอาคารและฝ่ายการตลาด เพื่อการพัฒนาคอนเซปต์การบริหารระบบไฟ การใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดในสื่อออนไลน์และออฟไลน์เป็นต้น
จากการศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภค ด้านการพัฒนาศูนย์การค้านั้น พบว่าผู้บริโภคมีความพึงพอใจโดยรวมต่อการพัฒนาศูนย์การค้า การปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ การตกแต่งพื้นที่ให้มีความสวยงาม ทันสมัย สอดคล้องกับความเป็นศูนย์ไอทีด้วยคะแนนเฉลี่ย 3.89 คะแนน จากคะแนนเต็ม 5 คะแนนครับ
ในฐานะที่ผมทำงานด้านสื่อสาร ผมก็มีความรู้สึกชื่นชมนวัตกรรมความคิด นะครับของทางทีมงาน Fortune ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือการนำเอา LED มาเชื่อมโยงกับตัวอาคารนะครับทำให้อาคารนั้นเป็นอาคารที่เหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารรับรู้นะครับให้กับผู้คนเนี่ยได้รู้จักตัวอาคารมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาคารอาจจะกลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ผมก็คิดว่าถ้าเกิดนวัตกรรมอาคารบวกกับนวัตกรรมทางสังคมมาเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยอาคารฟอร์จูนก็จะกลายเป็นผู้นำแล้วก็จะเป็นนวัตกรรมที่ต่อเนื่องนะครับมีชีวิตชีวาเนี่ย ไปได้อีกยาวไกลครับ
สำหรับการที่อาคาร CP Tower 2 ได้เลือกใช้ LED ในการประดับตกแต่งนั้น ถือว่ามีความเหมาะสมครับ เนื่องจาก LED เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ในด้านพลังประหยัดพลังงานนะครับ มีการกินค่าพลังงานที่ต่ำ นอกจากนี้สีสันยังคงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามรูปแบบหรือเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้ครับ LED เมื่อเปรียบเทียบกับหลอดไส้และหลอด Compact Fluorescent ยังมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่า และทนทานกว่าด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีการแชร์ไฟล์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ และหากต้องการชมภาพสวยๆ ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ท่านสามารถติดตามชมได้ที่ YouTube ค้นหา Fortune Town Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ